มารีวิวสถานการณ์ ของฝนตก เมื่อกี้ขี่มาน้ำท่วม ตรงนี้ก็น้ำท่วมอยู่แล้วครับ
อืม
น้ำท่วมเยอะมากสถานการณ์ตอนนี้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ จังหวะนี้
ที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ยบอกสถานที่ด้วยพิกัด
สถานที่อยู่ที่ชลบุรี
อืม
น้ำเนี่ยอุ้ยน้ำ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 ได้ดันขึ้นมาสูงมาก
โอ้มันไม่ใช่ธรรมดานะ
น้ำท่วมเนี่ยยายน้ำท่วมตรงนี้เลยเนี่ยเพราะว่าแถวนี้มักท่วมอยู่แล้ว
เออ
สถานการณ์นี้น้ำท่วมหนักมาก
อ่า
สามารถเข้าบ้านเรือนได้ ตอนนี้
เออน้ำมันไหลมาจากข้างบนมาหรอ
อืม
จากเขาเนี่ย
น้ำ
เขาเขาเรื่องทางนี้มันท่วมเนี่ย
น้ำแย่มากสถานการณ์ตอนนี้ครับ
สถานการณ์ตอนนี้เป็นไง
ดูด้านหน้าเลยเลย
ตกแห้งก็บอกเฮาพุ่นเนาะ
เออ
ดูด้านหน้าได้เลยครับว่าน้ำท่วมขนาดไหน
มันไหลมาทันเนี่ยมันไหลมาจากเขา
รถ รถ ท่อประปา กันทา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 ไอ้นายกมาบัง
ตลาดปากรวมมันท่วมตลอดอยู่แล้วเนาะ
ถ่ายนายกมาบังจริงหนิว่า
แม่
มามามาหนีนะครับ
งเนี่ยจ้ะ
ตอนนี้น้ำท่วมครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
นี่เห็นว่าน้ำท่วมแล้วเนี่ยเนี่ยน้ำท่วมมัน
ครึ่งรอนะครับ น้ำท่วมชลบุรีนะครับเกิดเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่แต่ก็มาเดี๋ยวความรู้สึกอยากเล่นน้ำ
สรุปก็อยากเล่นน้ำบ่นี่นี่รู้น้ำท่วม
ว่ายเลยชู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  เราสามารถว่ายน้ำได้เลย
จะไปไหนก่อนเนี่ยไปร้านเบ็ดเลยบ่
อยู่ไสร้านเบ็ดอ่ะ
นี่เดีนี่ที่แยกนี่
ก็นี่แหละ
โอ้ เออแบบบอยสิเดกาดูสิเดกาดู
แต่นอน
แบบแบบบอยแบบแบบบอย
โอ้ยก็ว่าสินอนลูกชายก็ยากน้ำลูกชายยากน้ำเบ็ด
เออ เอา เอาเดี๋ยวเอาแม็กว่าสิมาแมคโครนะ
บาเขียวแล้วเอารายงานจบแล้วบ่
หนัง
รายงาน ยังไม่จบครับ ตอนนี้ก็น้ำท่วมโอ้โหน้ำท่วมเยอะมากเลยนะครับ
เออ
รายงานตอนนี้ก็ย่ำแย่นะครับ
อืม
ก็พอ อันนี้ได้อยู่นะครับสถานการณ์ตอนนี้
โอ
รถติด
้ รถติดซ้ำ
รถ
ว่าแล้ว
ติดนะครับ อาการ
เดี๋ยวนี่ลาน
ไม่ดีเลย
เราเราไปจอดโอ้เธอขำ ฝนตกเนาะที่แรกไปจอดไปเดินข้ามเอา
แล้วค่อยมาเบิ่งก็ได้ค่ะครับ
เออ ไปได้ก่อนไปแมคโครบ่
อืม
ไปไปแมคโครก่อนตีขากลับเราค่อยมา
อืมขากลับค่อยแวะ
ในในร้านเบ็ดตรงไหนล่ะ
พุ่น
เออนู่นนู่นนู่นอยู่นู่น
พุ่น
เออ
ขากลับยังเลย
ร้าน
เลย
บอกสถานรายงานสถานการณ์นี่นี่
รายงานสถานการณ์ครับรถติดนะครับ
เออ รถติดแต่แมคโครมีแมคโครด้วยเนี่ยเห็นไหม
แม่โคกำลังกุดเจาะทำงาน
มื้อเช้านี่เขาบ่ทันได้เฮ็ดเออเขาเฮ็ดบ่ทันเขาก็เฮ็ดเลย
โอ้อันนี้เขาขุดออกเลยตัวนี้
เฮ็ดมื้อเช้านี่หนึงเด้นี่
เขาเฮ็ดหยังเฮ็ดถนนบ่
เขาเห็นหนัง
จังว่าอยู่
เป็นตาพัง
หมอเขาเห็นนี่แหละสร้างตึกสร้างหอนี่แหละนี่บอนี่ลานเบสบางลานนี่
เหรอ
นี่นี่
ลา
ค่อยจอดเขา
เขากล้องฟิชชิ่ง ตกปลาไม่เป็นเน้นอุปกรณ์
เฮ้ยตกเปลี่ยนผลเด้อ
เงือดไหลเงือดเงือด
เออตกเป็นตกเป็นเออเออครับ
ตกเป็นแต่ได้ปลาสักตัวยัง
เออทั้งชีวิตนี้จะป๋าจะได้กินปลาบักลาไหม
ปลาบ่กล้ากินเมียเลย
ฮะ
อีกแล้ว
เฮ้ยหนูหนูตกเกียร์ปลอม
บ่
บ้านพี่ไม่มีแล้วนะ
ต้องเขาเรียกตีตีอะไรแบบบักลา
ตีอย่าปลอม
ที่ว่าไปตีตามคลองอะไรนั่นน่ะ
ตีตามคลอง
ป๋าครับไป ไม่ไม่ยเมาก็บ่ให้ไอ้นั่นอีกไม่ยเมาก็บ่ให้ไปนำ
ไปเองก็ได้ตัวหนู
ไม่ยเมาบ่ให้ออกจากบ้าน นี่นี่น้ำท่วมบ้างละ รายงานสถานการณ์เนี่ยอันนี้
สถานการณ์ตอนนี้ก็ย่ำแย่ขั้นสุด
อืมแยกปากร่วม
แถวนาบ้านเราน้ำท่วมมันปลาช่อนเยอะหนูเคยเห็นอยู่
บ่
เออ
แถวหน้าบ้านเรา
ได้
บักลาขึ้นมาจับ
จับย่างจับอะไร
ฮะ
มันถ้าน้ำมันแต่แรกน้ำมันลึก แต่ตอนนี้น้ำมันลดลงแล้ว
บ่
เท่าเท่าแต่เท่าขาหนู หนูเคยไปกับพ่อเดี๋ยว
บ่ จับแม่เถียงจับเลย จับมาต้มเลย แต่ปลาท่อนต้มให้กินเลย สถานการณ์ฝนเริ่มหยุดตกนะครับเราก็ได้พวกละ
ไม่มันจะไปทางระยอง มันจะ
คนละเส้นทาง
บอกเขาด้วยถ้าใครจะมาทางนี้อย่ามาครับตอนนี้รถติดนะ
ถ้าใครจะมาทางนี้ อย่ามานะครับ รถติดหนักมาก
ทำไมมาไม่ได้ครับ
รถติดหนักน้ำก็ท่วม
ไม่มีตังค์เติมน้ำมันบ่
ย้ายย้ายย้ายนี่พอเด้อ
บ่ โอ้เบื่อเด้คนมีตังค์
โอ้
เออ
ฮะอยู่ในนี่แหละเดี๋ยวออกไปเดี๋ยว
อยู่ตรงไหนเด้อ คุยกันแล้ว
อยู่ในกับคู่เดี๋ยวออกไปเดี๋ยว แม่ตอนแรกเงินอ่ะอยู่ในกับคู่นั่นแหละห้าร้อยเจพีเบสเอาออกไปแล้ว
โอ้วันไหนอีกวะอีสานนครศรียี่สิบสี่โอ้มิถุนายน
มาแล้วมาแล้ว
แบดบอยแบดบอยชบดดู
อ้าว
โอ้รถติดหนักมากเลยนะครับ
บอกลาบอกเขา ขับขี่ก็ระมัดระวังกันด้วยบอกเลย
หน้าฝนให้ขับขี่กันระมัดระวังครับ
ดังๆเลย
หน้าฝนให้ขับขี่กันระมัดระวังนะครับถนนมันลื่นนะครับ
มีหอเฮ็ดเอง
แต่ถ้ารีบก็ขับเบาๆนะครับ
เออ
มันจะเป็นทางที่ดีที่สุดนะครับ
ไม่
ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็มีเสี่ยงที่จะลื่นง่ายมาก
อืม
มันบ่อิ่มดอก
นะครับ
ไม่ได้เป็นไรนะครับ แต่เป็นห่วงเลย
ใช่ครับเป็นห่วงครับ
เป็นห่วง
ไม้ละห้าบาทมีมี
จากไกลวิทย์รายงาน สถานการณ์
หามึงน้ำ
ข่าวสด
น้ำสอง
ติ้งนอง
ติ้ง